สวัสดีครับพ่อครับอีกแล้วครับ กับบ่าวส่า ฤทธิ์นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ชุดแต่งนะครับคาดสปริง ที่ ผมประกอบ และเป็นยังสาเหตุที่เลือกของเป็นเหล็กนะครับ เป็นขาริปเปอร์นะเพราะว่าคันเป็นชุดมันนะครับ เป็นชุดของคาดอะเวเลย มันจะเป็น ของไอ้ ขามันจะเป็นสปริงนะครับ ขาขาง ขาลักเนาะขาขางเพิ่นน่ะมันจะเป็นสปริงเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วปลา พอดีผมว่ามาเฮ็ดนะครับ เป็นยังผมคือคือต่อว่าต้องเอาเป็น ขาริปเปอร์ที่มันแข็งนะครับ แล้วมันบ่ ยืดหยุ่นเวลามันตำไม้ตำตอตำเอียงนะครับ มันก็มี แนวความคิดนะครับ ของคนแต่ละคนบ่คือกัน แต่สำหรับผม ก็คือเลือกเอาขาที่เป็นขาแข็งนะครับมั่นคง นะครับ ตำไม้ตำตอก็คืออาจจะเป็นรถเป็นตัวยุทธเองนะครับ เป็นยังคือเลือกตัวนี้นะเดี๋ยวกสิมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันครับ โอเคนะครับก่อนที่เขาไปอธิบายนะครับ กับพอดีมื้อนี้มา รับจ็อบครับ มารับจ้าง เสี่ยโอเพิ่นนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาอธิบายเลยก็มาเบิ่งนะครับ ลักษณะอ้อยที่มัน แตกเงาแตกกอแล้วนะครับ มันเป็นอย่างไรการเสียหายเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเห็นนะครับ ก็บ่ได้ถือว่าสูญเสียหนัก หรือว่าสูญเสียประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับตัวใดที่มัน โผล่ออกมาขากหลายจากแถวนะครับ เบิ่งลักษณะการขูดนะครับ การขูดหญ้ามันจะไม่ร่วมกันอย่างสิ นะ อาจเบิ่งนะครับ เบิ่งมันอาจจะมีใบอ้อยโผล่ออกมาหลายนะครับ ตัวนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับที่เฮาหักข้อปลูกคือกัน มันก็เลยมีอ้อยเหื่อที่อยู่ข้างแถวอ้อยหลาย นะก็เบิ่งคืออ้อยมันคือมันเสียหายหลายนะเลียวเบิ่งใบอ้อยไปยังนะนี่หญ้าหวายครับหญ้าที่ หลายหลายคนนะครับที่เจอเลยท่อแก้ปัญหาบ่ได้สำหรับการฆ่าหญ้าหวายก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ซอย ในการกำจัดหญ้าหวายหรือว่าชะงักการขยายพันธุ์ของหญ้าหวายได้เนาะนะครับเว้า พื้นเพนะครับในเบื้องลักษณะอ้อยครับ ซอยได้หลายครับยอมรับว่าซอยได้หลายเลย จากเฮาที่ตั้งเทียเฮาใส่คนหรือว่าใส่ยาฆ่าหญ้า กับตัวนี้นะครับ มันก็สามารถชะงักหญ้าได้และก็เฮ็ดให้อ้อยเฮาเจริญเติบโตได้เร็วนะ นะครับ เดี๋ยวบ้านผมจะมาอธิบายตัวนี้นะครับ อธิบายสูตรประกอบที่ผมเฮ็ด หรือว่าดัดแปลงขึ้นมาเองนะ ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ให้เห็นชัดๆเนาะ ขานะครับชุดแบบนี้นะชุดคาดสปริงคาดอาเบ้ที่เขาเอิ้นกันนะขาพวกนี้นะครับขาตัวนี้ ที่เราเห็นเป็นขาปกติมันเป็นขาริปเปอร์นะครับ ขาตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับหรือมากับมันเลยมากับสูตรเพิ่นเนี่ยจะเป็น สปริงตัวใหญ่ นะครับ เป็นสปริงตัวใหญ่ลักษณะก็คล้ายๆ หนวดกุ้งนั่นแหละแต่ว่ามันจะตัวใหญ่กว่าและตั้งตรง นะครับประโยชน์ของเพิ่นตัวนั้นนะครับข้อดีคือ ขาลูกหญ้าได้ดีและก็ลูกหญ้าได้ดีกว่า ขาที่เป็นขาริปเปอร์ตัวใหญ่ นะครับข้อดีของเพิ่นตัวนั้นเนาะแต่ข้อเสียก็คือ มันบ่สามารถไปคั่วนะครับไปบริหารไปจัดการกับอ้อยตอได้ แม่นบ่ครับ เพราะหยัง อ้อยตอ ดินนะครับเพิ่นจะแข็งเพราะว่าดินบ่ได้เตรียมไว้นะครับบ่ได้ไถ แม่นบ่ถิ่มไว้ข้ามปีดินจะแข็ง และเฮาสามารถบ่สามารถกดดินได้กดขาเพิ่นลงเลิกได้เพิ่นก็คูดเอาแต่หน้าเพิ่นก็สิได้แต่ หน้าดินกับหญ้า นะครับเล็กๆหน่อย ผลดีก็คือ สิใช้ได้ดีกับ แบงอ้อยใหม่นะครับอ้อยยอดคือสภาพแบบนี้คืออ้อยยอดมาเพิ่นก็ใช้ได้อยู่นะ นะมันจะแตกต่างกับตัวนี้นะครับแล้วเป็นหยังผมคือใส่ตัวนี้เลือกใส่ตัวนี้นะครับก็ย้อนมานี่แหละครับเฮามีทั้งอ้อยยอดนะครับมีทั้งอ้อยใหม่มีทั้งอ้อยเก่า ก็เลยต้องเลือกเอาชุดนี้ชุดเป็นขาแข็ง นะชุดขาแข็งเพราะหยังครับเวลาเฮาไปเฮ็ดอ้อยตอ ขาพวกนี้ก็สามารถกดขี้ดินได้ลึกนะฮะสามารถระเบิดดินได้กว้างได้ลึก นะกด นะครับขาดินแข็งได้ นะนี่ข้อดีของเพิ่นอาจจะแพ้เรื่องการ เก็บหญ้าลูกหญ้า นะครับก็บ่เป็นหยัง นะเพราะว่าเฮาอาศัยเอาความชื้นนะครับกดหน้าดินระเบิดหน้าดินเพื่อ ท่าฝน นะครับสำหรับอ้อยตอ บ่แม่นว่า ไปซื้อเอาสูตรที่มันเป็นสูตรโดยตรงมาแล้วก็มาเฮ็ดเอาไว้ เรียกเอาขาจะเป็นขาสปริงนะครับตอนนั้นมันจะปั๊มขั้วนะครับขั้วอ้อยตอและแพร่อ้อยตอ มันบ่สามารถเข้าได้ นะลางเทื่อมันก็ต้องถ่าให้ดินซุ่มนะครับถ่าฝนถ่าอย่าง ลางเทื่อมันก็บ่ทันเพราะว่าลูกหญ้ามันก็ขึ้นเร็วเนาะเฮาก็สามารถ เอาตัวนี้แหละครับคั่วได้ทั้งอ้อยยอดนะครับอ้อยใหม่บ่ว่าจะเป็นอ้อยใหม่อ้อยตอนะ หรือเจอสภาพดินแกนแข็งๆนะครับขา ที่มันเป็นขาริปเปอร์เก่าเนี่ย มันก็สามารถกดดินได้ให้ระเบิดดินได้ให้ได้เลิกนะครับให้ได้เลิกให้ได้ การ ระเบิดดินได้ดีกว่า ตัวที่เป็นสปริงอ่านี่แหละครับเทคนิคในการ เลือกนะครับเลือกว่าเขาจะเลือกแบบใดเป็นขาสปริงหรือว่าขาเป็นขาชุดริปเปอร์ที่มันมีความแข็งในตัวของมันเองนะครับสามารถกดดินได้เลิกๆนะ นี่เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับของผมที่วางแผนและก็คิดไว้ คันถามว่าที่ซื้อขา สปริงมานำนะครับทอยเปลี่ยนเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้า อันนั้นมันก็ ตามงบนะครับอาจที่เฮาก็จะบ่ทันเห็นประโยชน์ตัวนั้นหลายกว่าตัวนี้ผมเห็นประโยชน์ตัวนี้หลายกว่าตัวนั้นผมก็เลยเลือกเอาแบบนี้ดีกว่าแต่การลดต้นทุนมันก็ลดได้หลายกว่านะครับ เบิ่งลักษณะข่าวนะครับเมื่อเขาจัดการแล้ว นะครับหญ้าในแถวแทบจะบ่เห็นเลย เนาะอ้อยก็บ่ได้เสียหายนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ